สวัสดีครับ FC นะครับ วันนี้เราพามา ไปชมกันเลยนะครับ ไปไหนกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเขตติดต่อ หมู่2กับ เขต ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นหนองโพไม่ใช่หนองโพเป็น ทะลุไปวัดจันทร์เนาะ ตรงนี้เป็นวัด ปักประดูนะครับลองมาดู เส้นทางเนี่ยพาไปดูเส้นทาง ตรงไหนกันบ้างเนาะ อันนี้ขวามือเป็นวัดปักประดูนะครับ วัดปักประดู วัดปักประดูนี่ก็จะเป็นเขตของ ราชบุรีเนาะ ไปดูกัน นี่มีงานวะงานวัดเนาะ ไปเส้นนี้นะครับ สหกรณ์ยูเนียน ทักทายเข้ามานะครับ FC ของเราไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ฝั่งโน้น <laughs> ป้ายแดง ทำถนนใหม่นะยังไม่ได้ตีเส้น ไปเรื่อยครับ ไปดูว่าเราจะไปโผล่ที่ไหน เส้นนี้ผมเคยมาแล้วแต่ก่อนเป็น ครูกศนตำบลเนาะก็มาบ่อยฝั่งนี้ ท่านผู้ชมเคยมาไหมแถวนี้ อันนี้กินเขต ไม่แน่ใจว่าบ้านโป่งบ้านโป่งหรือ โพธารามเดี๋ยว ดูป้ายก่อนดูป้ายหมู่บ้านเนาะเขาทำถนนใหม่นะ ตรงนี้ทำถนนใหม่ น่าจะเป็นดอนกระเบื้องเนาะ ดอนกระเบื้องตรงนี้เขตตำบลดอนกระเบื้อง โพธารามไหมโพธารามหรือบ้านโป่ง ดอนกระเบื้องตำบลดอนกระเบื้องมีทั้งอำเภอโพธารามมีทั้งบ้านโป่งดูป้ายก่อน ป้ายไม่ชัด <laughs> ป้ายไม่ชัดป้ายไม่ชัด <laughs> ดูป้ายนี้ ป้ายนี้เป็น มองไม่เห็นอีก โพธารามโพธาราม ตำบลดอนกระเบื้องอำเภอโพธาราม ถ้าข้ามถนนไปจะเป็นบ้านโป่งเนาะอันนี้ยังไม่ข้ามไปนะครับ ชมบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นเนาะ <laughs> ฝากติดตามนะครับจารย์ลีศรีเกตอันนี้มา เขตติดต่ออันนี้เป็นเขตติดต่อสวนป่าน ดอนกระเบื้องของโพธารามเนาะ เลยไปทางนู้นก็จะเป็นสหกรณ์หนองโพนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพ ปศุสัตว์นะครับก็คือเลี้ยงโคนมเนาะโคนมโคเนื้อนะครับปลูกหญ้า ปลูกข้าวบ้างเนาะเล็กน้อย มี ปลูกข้าวบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเข้าเขต สวนป่านแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะสิ้นสุด ดอนกระเบื้องโพธารามนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นคลองใหญ่ คลองลึก ไปเรื่อยๆ นี่ทำความสะอาดหน้าบ้าน นี่หน้าฝนก็จะ หญ้าขึ้นเร็วนิดหนึ่งเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงวัวกันนะครับแถวนี้ปลูกหญ้า ให้วัว ไปดูว่าจะทะลุตรงไหน <laughs> ลุ้นกันว่าจะทะลุตรงไหน อันนี้ผ่าน บ้านป้าสุนี นี่เป็นหมู่5นะครับบ้านเขตรางปะหมอเนาะเป็นเขต หมู่5รางปะหมอ ดูว่าทะลุตรงไหนครับ ถ้าใครไม่เคยมาก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะหลง <laughs> อันนี้มาบ่อย เส้นนี้มาบ่อยเส้นนี้มาบ่อย ตรงไปก็วัดรางปหมอนะครับ เลี้ยวซ้ายไปกศนหรือสกร นี่คลองตรงนี้เขาเรียกว่าคลองลึกคลองใหญ่เนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ปล่อยน้ำมา โอ้น้ำลงอยู่นะ นี่ก็ทำถนนใหม่ ไปกันต่อ สำรวจ <laughs> คิดถึงสมัยครูกศนตำบลเนาะ ต้องลงพื้นที่นะครับอันนี้เราไปอยู่กระทรวงแล้วก็ลงพื้นที่ เดี๋ยวไปรับลูกชายก่อน ชายตัดผม ก็ น่าอยู่ครับสวนป่าน ใครที่เตรียมตัวเกษียณเนาะ ติดต่อผ่านครูลีได้นะครับ ต้องการซื้อที่ ต้องการซื้อบ้านซื้อที่แถวนี้นะครับราคายัง จับต้องได้อยู่เนาะ ถ้านานแต่ก็เริ่มเยอะแล้วแหละหมายถึงว่า เริ่มราคาเริ่มสูงนะครับ ก่อนนู้นมา8 ปีที่แล้วเนาะ59 60ตอนนี้ก็ขยับนะครับราคาขยับตาม ค่าเงิน นี่ ถนนหนทางนะครับ นี่ก็คอนกรีตเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นคอนกรีตไม่คอนกรีตก็เป็น ยางมะตอยนะครับ ระบบ การเดินทางเนาะ นี่ก็คลอง น้ำไม่ท่วมนะครับแถวนี้น้ำไม่ท่วม มาเป็นเพื่อนบ้านกันได้ ติดต่อผ่านผมได้เนาะถ้าใครอยาก สนใจ บ้านสวนนะครับทำบ้านสวนหลังเกษียณ วางอนาคตไว้หลังเกษียณ วางอนาคตไว้หลังเกษียณก็เรียนเชิญได้ติดต่อผ่านได้เนาะ มาเป็นเพื่อนบ้านด้วยกัน <laughs> ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ร้านตัดผม เสร็จยัง ต้นเสร็จยังอ๋อโกนหนวดอยู่ โกนหนวดอยู่พอดี กลับรถรอก่อน โอเคนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ